คุณขวัญน่าจะได้ สัมผัสเกี่ยวกับเรื่องของข้ออักเสบมานานพอสมควร
ค่ะ
เป็นเมื่อ
ปี53
53ตอนนี้57
57ค่ะ
4ปีผ่านไป
ค่ะ
ตอนเป็น53นั้นเป็นอยู่นานไหมครับ
เป็นครั้งแรกที่เป็นคือเนื่องจากว่าเราก้าวลงจากบันไดแล้วจะมีเสียงดังกึกที่หัวเข่า กึกกึก
ขัดเลย
ขัดเลยค่ะแล้วก็ปวดเลย แล้วก็พอปี54เนี่ย <coughs> มันก็มีอาการเพิ่มขึ้น เราก็พยายามไปหาหมอคือหมอก็จะนัดทุก6เดือนอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็ 3เดือนแล้วแต่อาการจนกระทั่งเมื่อปี55ค่ะ
ครับ อืม
คือจากเดิมที่มันปวด ข้างซ้ายอะนะคะ
ครับ
มันปวดมากขึ้นอาการคือข้อเข่ามันจะบวมแล้วก็
ร้อน
ร้อนแล้วก็
อืม
ปวดอย่างรุนแรง
ตลอดเวลา
ค่ะใช่
อืม
ก็ไปหาคุณหมอคุณหมอบอกว่าให้เลือกเอา จะต้องฉีดสเตียรอยด์โอเคไหม
อืม
ค่ะ
ฉีดเข้าไปในข้อเข่า
แล้ว ฉีดเข้าไปในข้อเข่า ซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่อยากฉีดแต่ว่าทีนี้เนื่องด้วยอาการปวดมันปวดมากนะคะ
อืม
เราหมอบอกว่าถ้าฉีดเนี่ยมันจะหายปวด
ครับ
ทันที
แต่
แต่ไม่ได้บอกว่าแต่หมอหายทันทีบอกว่าโอเคงั้นเราเอาเพราะว่าเราทนไม่ไหวแล้ว
อ๋อ
ค่ะก็เลยหมอก็เลยฉีดสเตียรอยด์ให้1เข็ม
นั่นคือวิธีการรักษา
ใช่ค่ะ
ณขณะนั้น
ณขณะนั้นที่มีอาการปวดมาก
มีถามต่อไหมครับว่าจะทำยังไงมันถึงจะหายปวดไม่เจ็บ
หมอบอกว่าก็แต่ว่าสเตียรอยด์ไม่ได้หมายความว่าถ้าฉีดแล้วเนี่ยมันจะหายทันทีหรือว่า มันจะหายแบบว่าขาดเลยไม่มันอาการปวดมันจะกลับมาอีกได้อีก
แล้ว ดิฉันจะต้องฉีดสเตียรอยด์ไปตลอด
ก็ทีนี้ก็ยังคิดว่าต้องฉีดสเตียรอยด์ไปตลอดถ้าเกิดมีอาการปวดมากๆเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยเหมือนกัน
อืม
ค่ะ
ยังไม่มีทางออกที่
ไม่มีทางออกค่ะใช
ชัดเจนอยู่ดีอาจารย์ครับปกติวิธีการรักษาด้วยการฉีดสเตียรอยด์ซึ่งเราคนไทยเริ่มจะมีความเข้าใจสเตียรอยด์กันบ้าง
่
จริงๆแล้วมันมีผลดีผลเสียยังไงในทางการแพทย์กับสุขภาพของเราบ้างครับ
จริงอันนี้ก็เป็นวิธีการรักษาที่ถูกต้องนะคะ
ครับ
คือในขณะที่ผู้ป่วยมีการอักเสบเกิดขึ้นคือปวดบวมร้อนแดงนี่คือเป็นสัญลักษณ์ของการอักเสบนะคะถ้ามันมีการอักเสบอย่างมากแล้วผู้ป่วยทรมานเนี่ยมันไม่มีทางอื่นที่จะทำได้แล้วยกเว้นการฉีดสเตียรอยด์
อืม ครับ อืม
เพราะฉะนั้นหมอเขาก็จะฉีดเข้าไปเพื่อบรรเทาอาการอันนี้ซะก่อน
ครับ
ให้ผู้ป่วยหายทรมานก่อนแล้วเขาถึงจะเริ่มการรักษา อาจจะฉีดยาเสริมน้ำหล่อเลี้ยงข้อเข่าหรือว่าให้ทานยาที่ไปช่วยสร้างมวลกระดูกอ่อนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะจริงๆแล้วการฉีดสเตียรอยด์เนี่ยหมอเขาจะฉีดไม่เกิน2
อืม อืม ครับ
ครั้งหรอกค่ะในแต่ละจุด
อ๋อ
ในแต่ละแห่ง
อือฮึของคุณขวัญเหมือนกันนะฮะ
ครั้งเดียวค่ะ
ฉีดครั้งเดียว
ครั้งเดียวค่ะ
แล้วเริ่มหาทางออกให้กับตัวเองยังไงฮะ
ก็คือคุณหมอก็จะนัดไปหาไปตรวจอาจจะทุก3เดือนอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าที่คุณหมอให้มาก็จะมีคือยาแก้ปวดนะคะยาคลายกล้ามเนื้อแล้วก็ประเภทกลูโคซามีนที่บำรุงข้อเข่าค่ะ
ครับ อืม
ก็จะทานอันนี้เป็นประจำทุก3เดือนก็จะไปหาหมอทีหนึ่ง
แต่ก็ยังมีอาการเจ็บ
ก็มีอาการเจ็บ
แล้วปวดก็ยังมี
ก็ยังมีปวดอยู่ค่ะก็มีเป็นระยะระยะเนื่องจากว่าถ้าเกิดเราต้องการหมายถึงว่าเราทำงานมากเราเดินมากข้อเข่าเรามีการรับน้ำหนักมาก
บวม อืม
มันก็มีอาการเกิดขึ้นมา
ก็ดูเหมือนยังไม่ดีขึ้นนะ คุณภาพชีวิตมันก็ยัง
ก็ไม่ดีขึ้นค่ะก็แล้วแต่ใช่
จะเดินเยอะๆก็กังวลจะทำอะไรออกกำลังกายก็กังวล
ใช่ค่ะ
แล้วคิดยังไงฮะถึงจะแหม
ก็ ตอนหลังก็คือว่าเราเจ็บมากอะค่ะเราว่าอาการปวดมันเริ่มรุนแรงมากขึ้น เราจากเดิมที่เราเคยนั่งแบบห้องน้ำเนี่ยค่ะ
อืม
ก่อนจะลุกคือต้องแบบต้องหาอะไรจับให้มั่นแล้วค่อยๆพยุงตัวขึ้น
แบบนั่งยองหรือว่านั่งราบ
นั่งนั่ง นั่ง นั่งโถค่ะโถชักโครกเนี่ยค่ะ
นั่งราบนะฮะ
ค่ะนั่งเอาค่ะ
อ่าฮะก็ยังลุกยาก
เนี่ย ยกยากมากแล้วมันจะปวดแบบทรมานมาก
ครับ
ค่ะ
อืม
ใส่กางเกงก็ไม่ได้เพราะขาเวลาเรายกขึ้นเนี่ยมันก็จะปวด
โอ้
ค่ะ
ทรมานผมเคยเป็นเหมือนกัน นึกไม่ออกเหมือนกันว่าถ้าคุณหมอแนะนำก็คือจะต้องผ่าเพื่อเปลี่ยนข้อเข่า
คุณหมอก็ยังไม่แนะนำเรื่องการผ่าค่ะเพียงแต่ให้ยาทานเฉย
ทำไมถึงไม่แนะนำฮะไม่ถามคุณหมอ
ๆซึ่งตอนแรกเราก็ไปหาคุณหมอหลายท่านตอนแรกเราไปหาหมอโรงพยาบาลหนึ่งใช่ไหมคะ
อืม
เรารู้สึกก็ไม่ดีขึ้นแล้วก็เลยเปลี่ยนหมอใหม่
อ่ะ
ก็เหมือนเดิม
ก็เป็นทั่วๆไปอยู่แล้ว
ก็ทั่วๆไปเหมือนเดิม
คุณหมอก็เหมือนเดิม
ค่ะเหมือนเดิมให้ยาเหมือนเดิมกลูโคซามีนเหมือนเดิมค่ะ
แสดงว่าของคุณขวัญอาจจะยังไม่รุนแรงถึงขั้นต้องเปลี่ยนข้อเข่าหรือเปล่าครับอาจารย์
คือมันอาจจะเป็นปวดเนี่ยเนื่องจากการอักเสบมากกว่า เพราะว่าใช้ข้อถูกไหมฮะถ้าเราพักข้อได้โดยปกติเนี่ยถ้าเป็นแบบเนี้ยถ้ามีอาการอักเสบเนี่ยหมอเขาจะให้พักข้อไม่ให้ใช้ทำงาน
อืม ครับ
จนกว่าอาการจะดีขึ้นนะคะ แล้วค่อยทำแต่ว่ามันจะต้อง การขยับข้อมันจะต้องเป็นไปแบบไม่รุนแรงอะไรอย่างเงี้ยนะคือแสดงว่าการเสื่อมเนี่ยมันยังไม่เยอะมากเพราะว่าถ้าเสื่อมจนหมดเนี่ยหมอเขาก็จะแนะนำให้ผ่าละค่ะ
ให้ทำทันที
ค่ะ
จนสุดท้ายมันปวดมากนะคะเราก็เลยคิดว่าเราก็เลยหยุดงานหรือว่าเราออกจากงาน
โอ
เพื่อที่พัก้ ตัวเอง
อืม
ดีกว่าแล้วก็หลังจากพักตัวเองเนี่ยเราก็มาเจอ BIM เข้า
ครับ
ค่ะ เราเจอ BIM เมื่อประมาณตุลา
ก็ในวิกฤตก็จะมีโอกาสที่ดี
ใช่ค่ะเจอที่ประมาณตุลา55
ครับ
ค่ะแล้วก็ตอนแรกเราก็ไม่ค่อยเชื่อหรอกเพราะว่าเราเคยเห็นรายการนี้ที่ดร.เสรีเป็น
พิธีกร
พิธีกรค่ะพูดถึงเรื่องน้ำมังคุด
อ่าฮะ ครับ
ตอนนั้นเราไม่เชื่อเลยบอกว่าอุ้ยกินน้ำมังคุดมันหายได้ยังไงค่ะ
อืม
แต่เพราะว่า เราก็บอกว่า ก็ลองดูเพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เราจะหายหรือไม่หายก็โอเค แล้วก็มาฟังอาจารย์บรรยายด้วยค่ะเกี่ยวกับเรื่องว่าทำไมต้องกินตัวนี้เพราะอะไร
คงลองมาเยอะแล้วล่ะ
ก็จริงๆเราอยากหายเพราะว่าถ้าเราปวดขามากๆมันจะเจ็บและมันทรมานมากจริงๆ
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะ
อ่าฮะ
ก็เลยทานสูตรสีชมพูอะค่ะ
ลองเลย
ลองเลยค่ะ
สูตรยังไงฮะ
ก็ทาน3 วันแรกค่ะเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งก็เป็นวันละ2 เม็ด3 วันแรก
ยังเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งเองเหรอฮะ
ค่ะ
โอ้นี่แสดงว่ายังไม่ปวดมากนะ
ไม่เพราะว่า เห็นบอกให้มีการปรับตัวเองก่อน เพราะยังไม่เคยทานผลิตภัณฑ์เสริมมาก่อน
อ๋อ อ่าฮะ 3 วันแรกเป็นเช้าหนึ่งเย็นหนึ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็พอหลังจากวันที่4ก็เป็นเช้าสองเย็นสอง
แล้วทานอยู่นานไหมครับ
ทานอยู่ประมาณ15 วันครับเนื่องจากตรงช่วงที่ทานเนี่ยมันจะมีอาการหนึ่งคืออาการที่เราตึงจาก สะโพกเอวเนี่ยค่ะจนกระทั่งถึงปลายเท้าคือถึงส้นเท้าคือเอ็นร้อยหวาย มันจะตึง
ข้างที่เจ็บด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็พอทานไป15 วันเนี่ยอาการตึงมันหายไปเลย อยู่ๆก็หายไปเลยแล้วเรา
นี่แสดงว่าจดจ่อ แล้วก็สังเกตอาการ
ก็คือตอนแรกเราก็มันคืออาการตึงนี้มันคือตึงทุกวันอยู่แล้วนะคะพอเราก็ทานไปเรื่อยๆเอ้ย15
อืม
วันเอ้ยวันนี้ทำไมหายตึง แล้วเราก็แปลกใจ
อันนี้ร่วมกับยาหมอที่ให้อยู่หรือเปล่า
ใช่ค่ะยกกำยาหมอด้วย
อาจจะยังตอบไม่ได้นะอาจจะเป็นเพราะยาหมอที่ให้มาทานด้วยดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วก็ตอนหลังก็คือไปหาคุณหมออีกคุณหมอก็บอกว่าเอออาการก็ดีขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นอาจารย์คุณหมอก็ไม่ให้ยาพวกแก้ปวดแล้วก็คลายกล้ามเนื้อ ค่ะอาจารย์บอกว่าโอเคดีแล้วล่ะ
อืม ใจชื้นเลยสิ
แต่ซื้อแล้วได้ดีค่ะ
ก็กลับมาต่อเลยไหมฮะ
ต่อค่ะก็ทานไปทั้ง ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาใช่ไหมพฤศจิกาธันวามกรา
อืม
ประมาณ4 เดือนค่ะถึงกุมภาค่ะ
อืม
แล้วก็ไม่มีอาการอักเสบคือไม่มีอาการบวมไม่มีเข่าไม่ร้อนอีกเลย
4 เดือน
ค่ะ4 เดือน
อาการดีขึ้นโอ้นี่แสดงว่าออกผลค่อนข้างจะช้านิดนึงไหมครับอาจารย์ คืออาการของคุณขวัญอาจจะรุนแรง
4 เดือนนี่ค่อนข้างจะช้า
ช้านะฮะอาจารย์
ช้ามาก
เออ
มาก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 
เป็นเพราะปริมาณในการทานน้อยน้อยเกินไปใช่ไหม
ไม่ค่ะเพราะว่าน้ำหนักตัวเยอะ
เอออาจจะเป็น
น้ำหนักตัวเยอะค่ะอันนี้
อ๋อน้ำหนักด้วย
ใช่
น้ำหนักด้วยค่ะ
ครับ
อ่าฮะ
ใช่
นะฮะ
ครับ ก็ตามปกติแล้ว เราจะสังเกตอาการดีขึ้น ในวันที่ 15ไม่ช้ากว่าวันที่ 15แต่มันจะหายสนิทหรือไม่หายสนิทหายขาดไม่ขาดก็ขึ้นอยู่กับอาการว่าหนักขนาดไหน
ครับ อืม อืม
ที่ผมบอกว่าวันที่15ก็เพราะว่าการทดสอบของเรามันวัดที่วันที่ 15บางคนอาจจะหายไปวันที่1วันที่2วันที่3วันที่10เราก็ไม่รู้นะครับแต่เพราะการทดสอบของเราเราเจาะเลือดผู้บริโภคที่เป็นอาสาสมัครในวันที่15แล้วก็มาตรวจดู
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ดูว่าไอ้เม็ดเลือดขาวที่มันหลั่งเยอะไปที่ทำลายข้อเข่าของเราตอนนั้นน่ะ
อืม
มันลดลงไปหรือเปล่านะเราก็ได้ความว่าวันที่15มันลดลงชัดเจนนะครับลดลงชัดเจน
ครับ
ก่อนที่ผมจะพูดต่อไป ในขณะนี้พอเราพูดถึงกลไกในการออกฤทธิ์ของสิ่งที่เราบอกว่าเป็นอาหารเสริม เมื่อเราเจาะเข้าไปถึงระดับโมเลกุล เจาะถึงไประดับว่ามันออกที่เซลล์อย่างไรมันฟังดูเหมือนว่าเรากำลังทดลองยานะครับ
อืม
หลายๆคนก็บอกเอ๊ะนี่มันเป็นยาหรือเปล่านะครับ
ครับ
ก็อยากจะเน้นว่าสิ่งที่เราใส่ในแคปซูลเมื่อว่าสารสกัดจากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบก ขึ้นทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอยู่แล้วนะครับ
ครับ
แต่เมื่อมันออกฤทธิ์ในลักษณะที่ทำให้หายอย่างรวดเร็วอย่างนี้ก็เกิดข้อสงสัยว่ามันทำได้อย่างไร
มีสารอย่างอื่นลงไปไหม
นักวิทยาศาสตร์อย่างเราต้องตอบได้ว่ามันทำได้อย่างไร หลายๆคนก็บอกอ๋อสงสัยใส่สเตียรอยด์ละมั้ง
ครับ
แอบใส่สเตียรอยด์เหมือนกับลูกกลอนทั้งหลายเลยหรือเปล่านะครับเราก็ต้องยืนยันว่า มันไม่มีแน่นอนเพราะเรามันเป็นจริยธรรมจรรยาบรรณของเราอยู่แล้วที่จะไม่ทำเช่นนั้นแต่แล้วมันจะหายไปอย่างไรล่ะเราก็เลยเอาอาสาสมัคร
อืม ครับ
มา
อืม
กิน4แคปซูลต่อวัน
ครับ
แล้วก็เป็นเวลา15วัน แล้วก็เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดู
อืม
แล้วเราก็มีความรู้ว่าถ้าเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันหลั่งสาร3ตัวเนี่ยมันเยอะไปมันก็จะทำให้เกิดอาการเสื่อมและข้อเสื่อมและข้ออักเสบนะครับ
ครับ
สาร3ตัวที่พูดถึงนะครับก็คือเนี่ยนะฮะครับเดี๋ยวกลับไปนิดนึง นะครับสาร3ตัวที่พูดถึงซึ่งหลั่งจากเม็ดเลือดขาวมากไปก็คือ TNF alpha interleukin 6 interleukin 17นะครับ3ตัวนี้แหละถ้าหากมันหลั่งแต่ปริมาณพอเหมาะมันก็ดีสำหรับร่างกายคือมันช่วยให้ร่างกายต้านสร้าง
ครับ
ภูมิต้านทานให้กับเราแต่ถ้ามันมากเกินไปเมื่อไหร่มันโจมตีตัวเราเอง
อืม ครับ
มากเกินไป
เหมือนแพ้ภูมิตัวเอง
ก็เกิดอาการแพ้ภูมิตัวเองนะครับแล้วนี่คือคนที่กินแคปซูลแป้งซึ่งเราเป็นตัวควบคุมให้กินแป้งแล้วก็เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดูแล้วก็วัดดูระดับมันก็ได้แค่นี้นะครับส่วนคนที่เราให้กินแคปซูลสีชมพู15วันเจาะเม็ดเลือดขาวออกมาแล้วก็เปรียบเทียบกันนะครับมันหลังแค่นี้เองนะฮะประมาณเศษ1/10มั้ง
ครับ
นะฮะอีกอันนึงก็ประมาณสัก 70% นะครับอีกอันนึงก็ interleukin 17เนี่ย 50% เอง
อืม
เพราะฉะนั้นมันลดลงไปชัดเจนอย่างเนี้ยมันต้นเหตุของอาการอักเสบเนี่ยมันหายไปนะฮะมันวันที่15เนี่ย
ครับ
ไม่มีทางเลยที่จะรู้สึกว่าไม่ดีขึ้น
อย่างของคุณขวัญเองทุกวันนี้ดีขึ้น
หลังลดอาหารเสริมลงแล้วเนี่ยก็คือไม่ได้ทานอีกเลยแต่เราไปทานตัวที่เป็นสีเขียวแล้วก็น้ำมังคุดด้วยบางครั้งค่ะในช่วง1
อ๋อ
ปีที่ผ่านมา
ครับ
อาการปวดแบบทรมานไม่มีอีกเลยแล้วก็อาการอักเสบแบบบวมแดงก็ไม่มีไม่แบบพี่ร้อนก็ไม่มีค่ะ
อาการตึง
ไม่มีค่ะ
ไม่มาอีกเลย
ไม่มาอีกเลยค่ะ
ทั้งๆที่น้ำหนักก็ไม่ลดลงด้วยนะ
น้ำหนักก็ไม่ลดลงด้วยแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันจะมีสัญญาณอย่างหนึ่งถ้าเราน้ำหนักเยอะเยอะขึ้นมาค่อนข้างเยอะเนี่ยมันจะมีอาการเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่าถ้าเกิดมีอาการเริ่มอาการตึงเข่านิดๆเราเริ่มรู้ว่าน้ำหนักเราเริ่มมากขึ้นแล้ว
อืม เป็นตาชั่งไปเลยนะ <laughs> อ้าวขอบคุณมากครับคุณขวัญครับ
ขอบคุณค่ะ